3 4ประตูบานเลื่อนแบ่ง 4ขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นงานติดลูกฟักสวยงามนะคะ เข้ามาใกล้ๆป้า <laughs> ตรงนี้จะเป็นรางระบายน้ำนะคะ เป็นระบบของ UPVC นะคะ ก็คือน้ำไม่เข้าบ้านแน่นอน 100% ตัวนี้ก็คือเป็นตัวรูระบายน้ำซึ่งจะมีฝาปิดสวยงามค่ะ ตรงนี้เป็นกันกระแทกนะคะ เวลาเราเปิดอย่างเงี้ย ปั๊บ นะคะ เป็นการโปรเทคหรือว่ารักษาบานฝั่งนี้นะคะ ไม่ให้กระแทกตรงนั้น แล้วก็ งานนี้เป็นงานกระจกเขียวใส 6 มิลนะคะ สำหรับงาน UPVC ของเรานะคะ ภายในเราจะเสริมเหล็กทุกบานค่ะ ถึงแม้ว่าบานจะใหญ่ขนาดไหน บานก็ไม่โก่งไม่โค้งในอนาคตแน่นอน และตัวงานสีขาวตัวเนี้ย ซูมเนื้อใกล้ๆเด้อดูความสวยงามของมัน ตัวเนื้อ UPVC ตัวเนี้ยเรารับประกัน 10 ปีนะคะ สีขาว ไม่กรอบแตกซีดเหลืองจากแดดแน่นอนค่ะเพราะว่าการใช้งานในบ้านเราประเทศไทยนะคะ มีมานานมากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ ดูรอยเชื่อมนะคะ รอยเชื่อมตัวเนี้ยงาน UPVC จะเป็นงานเชื่อมนะคะ เป็นงานสั่งตัดมาจากบริษัทค่ะ จะไม่ใช่งานประกบหน้างาน รอยเชื่อมตัวเนี้ยทำให้น้ำไม่เข้า และก็ตัวซีลยางพวกนี้ค่ะ ทำให้บานแนบสนิทนะคะ บานแนบสนิทเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับงานระบบล็อกนะคะ บานใหญ่ขนาดนี้นะคะ ระบบล็อกก็ จะให้1 จุดนะคะ2 จุด 3 จุด 4 จุดนะคะ ล็อกแน่นหนานะคะ แน่นหนานะคะ ขยับอย่างเงี้ย ไม่หลุดนะคะ
เรียงตามช่องนี้เลย
ดูงานภายในนะคะ เห็นนะคะล็อกแน่นหนานะคะ ก็อันนี้กรอนนะคะ อันนี้ตัวล็อกนะคะ สวยงามนะคะ แวววาวสวยงามไม่เปลี่ยนสีแน่นอนค่ะ ดูขนาดบานนะคะ งานตัวนี้สามารถสั่งติดมุ้งได้นะคะ ถ้ามีมุ้งเราก็จะใส่ในรางตรงนี้ได้ค่ะตรงนี้รางมุ้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นรางมุ้ง ที่เราเสียบรางมุ้งตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าต่าง เป็นชุดติดตายนะคะแต่งลูกฟัก
ผมเอาหนึ่งก่อนนะพี่
ไหน
พอแต่งลูกฟักไปก็เพิ่มความหรูหราให้กับบ้านนะคะสวยงาม
ตัวนี้หนึ่ง ครับบนล่างนะผมตัดให้
บนลงล่าง
เออไอผมตัดตัวบนแล้วตัวล่างตัว
โอเคถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะบริษัท
ผมตัดเฉียงตรงนั้นครับ
LMK UPVC 2020 จำกัด ขอบคุณค่ะ